สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิวเจ้าตัว Veloz นะครับ รุ่น หนึ่งจุดห้า Premium หรือว่ารุ่นท็อปนั่นเองนะครับ ราคาเขาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับ สีขาวมุก ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ราคาเพิ่มมา เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับผม มีรายละเอียดอะไรบ้างไปดูกันครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับ ก็คือไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับผม ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบสะท้อนนะครับ แต่เป็นแบบ แอล อี ดี ก็คือไฟสีขาวนั่นเองนะครับ พร้อมกับนี่ครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ไฟสีส้มนะครับ พร้อมคิ้วโครเมียม แล้วก็กระจังหน้าดีไซน์ดำด้านนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ คิ้วนะครับ ของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยที่มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวตัวพรีเมียมเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นแถบลายโครเมียมนะครับ เส้นสายเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกระจังหน้าแบบ piano black สีดำเงานะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์เฉพาะ Toyota Veloz เลยนะครับผม กันชนหน้านะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็นสีเทาด้านนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงานะครับ อันนี้ก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะ สปอร์ตนะครับ มีเส้นสายนะครับค่อนข้างจะชัดเจน ครับ ลักษณะเนี่ยเอกลักษณ์ก็เป็น Veloz เลยนะครับ ถ้าใครเห็นนะครับ นี่ครับ จะมีโลโก้ Veloz อยู่ด้านข้างด้วยนะครับผมนี้ อ่าสวยมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Toyota Veloz นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที นะครับ ซึ่งภายในห้องเครื่องนะครับ ก็จะมีลักษณะที่โปร่งโล่งนะครับ ช่วยเรื่องของการระบายอากาศได้ดี ครับผม ก็ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะดูโล่งๆเนาะ ครับ ดูแบบว่าระระบายอากาศได้ เขาบอกเลยว่าเรื่องการระบายความร้อนเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญของการยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง Toyota เนี่ยเน้นเรื่องนี้มากๆนะครับผม เส้นสายของตัว Veloz นะครับที่เป็นตัวฝาโปร่งหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของการทรงตัวหรือว่าการจัดเรียงลม ช่วยเรื่องของ Aerodynamic นั่นเองนะครับ ดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับ ด้านข้างกันบ้างนะครับ เช่นกันครับ เรื่องเส้นสายของด้านข้างตัวรถเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ Aerodynamic นั่นเองนะครับ ช่วยเรื่องของความประหยัด นะครับ ล้อแม็กนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กของ Veloz เนี่ยจะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ซึ่งซีรีส์ยางเนี่ยที่ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะครับผม เป็น ลายตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัดกับ piano black สีดำเงานะครับ ก็เป็นดีไซน์สปอร์ต แล้วก็ เขาเรียกว่าดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะสปอร์ตลงตัวตัวนี้มากๆเลยนะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้วย นะครับผม ซึ่ง ตัวนี้ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องระบบกล้องมองรอบคันเนาะนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ระบบ บี เอส เอ็ม นะครับเตือนมุมอับนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตดูล้ำมากๆเลยนะครับ คิ้วด้านข้างนะครับ สีดำด้านนะครับ คิ้วตรงประตูตรงนี้เนาะ นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์นะครับ เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ หรือตัวพรีเมียมนั่นเองนะครับ พร้อมกับคิ้วด้านล่างนะครับ ที่เป็นสีดำด้านเหมือนกัน คิ้วซุ้มล้อนะครับ สีเดียวตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ที่เปิดนะครับ ที่เป็นระบบ smart key นะครับกุญแจของเจ้าตัว Veloz นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบ smart key นะครับ วิธีการเปิดหรือปลดล็อกนะครับ ใช้ใช้การแตะตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะมีระบบ กระจกพับเก็บให้ด้วย นะครับแต่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปลดล็อก นะครับวิธีการใช้งานง่าย ๆนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีคิ้วหลังคานะครับ คิ้วหลังคาก็จะ จะบอกว่าใช้งานได้จริงนะนะครับรองรับน้ำหนักได้ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้งตัว Smart แล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับทั้งสองรุ่นเลย ดีไซน์คิ้วนะครับ โครเมียมเนี่ยตัดมาตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถนะครับ ตีเส้นยาวมาถึงด้านหลังตัวรถเลยนะครับผม น้ำมันที่เติมได้นะครับ เกรดเริ่มต้นก็คือ เอสโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับ ที่เครื่องยนต์ตัวนี้รองรับนะครับ จะเติมโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า ก็ได้เช่นกันนะครับผม มีครีบฉลามให้ด้วยนะครับสำหรับตัว จะบอกว่ามีทั้งตัว Smart และตัวท็อปนะครับ เป็นดีไซน์ที่ เรียกว่าออกแบบมาให้ดูสปอร์ตนะครับ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังตัวนี้จะเป็นไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Light Guiding นะครับซึ่งจะเป็นเส้นยาวตรงๆเลยนะครับเมื่อเปิดไฟหรี่ตอนคืนจะสวยมากแล้วก็โลโก้โลโก้ Veloz นะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ สัญลักษณ์ใหญ่ชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นไฟทับทิมนะครับ ไฟตัดหมอกหลังนะครับพร้อมคิ้วดำด้านนะครับ ด้านล่างก็จะมีชุดตกแต่งด้วยนะครับ ที่เป็นสี บรอนซ์ด้านนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นบรอนซ์เงานะครับ ตัวนี้ ครับผมมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดให้ทั้งรุ่น Smart และรุ่นพรีเมียมเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วย นะครับ ตัวนี้กล้องมองหลังนะครับ ดีไซน์ก็สวยมากครับ และมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สาม ดีไซน์สวยมากๆนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมี คิ้วนะครับ จากด้านเมื่อกี้นะครับ เป็นเส้นโครเมียมนะครับ ยาวไปจนจดจด ด้านหน้าเลยนะครับผม ซึ่งบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ ดูเรียบหรูมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ภายในของเจ้าตัว Veloz รุ่นพรีเมียมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภายในดำตัดเทานะครับผม ซึ่งก็ มีความสปอร์ตนะครับในตัวเนาะ ดีไซน์ก็ดูเรียบหรูมากๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับสำหรับภายในของเจ้าตัว Veloz Premium นะครับ นี้ก็มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในของเจ้าตัว Toyota Veloz รุ่น Premium เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภายในสีโทน ดำเทานะครับผมเนี่ยดำตัดเทานะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นวัสดุหนังนะครับ พร้อมด้ายสีขาว ครับจับถนัดมือมากๆเลยนะครับพวงมาลัยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับพร้อมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย ครับด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ก็คือจอหน้าปัดนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นปรับเพิ่มเสียงลดเสียง นะตัวนี้ก็จะเป็นดูเรื่องของ panoramic view นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการตั้งทริปนะครับทริปก็คือตรงนี้ครับ โอ ดี โอ ไหมฮะเรากดปุ๊บจะเปลี่ยน เรากดค้างไว้ มันก็จะรีให้เป็นศูนย์นะครับตรงทริปตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นการ reverse นะครับ หรือว่ากลับออกไปของตัวฟังก์ชันนะครับ ตัวจอนะครับนี่นะ มาดู Panoramic View Monitor ที่หนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานเขาก็คือจะมี ปุ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับด้านซ้าย เมื่อเรากดนะครับปุ๊บ จะมีจอภาพนะครับ ที่เป็นกล้องมองรอบคันเนี่ยโชว์ขึ้นมาเลย นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะแสดงนะครับ ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ตรงกระจังหน้านะครับ แล้วก็รอบคันนะครับ เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นด้านข้างนะครับหรือตรงซุ้มล้อนั่นเอง กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นเฉพาะ กระจังหน้านะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับผม และเมื่อเรา ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เหยียบเบรกเกียร์ถอยหลังปุ๊บนะครับ ก็จะมีจอภาพขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นกล้องมองหลังแหละแล้วก็ภาพมองรอบคันนะครับ ซึ่งตัวเส้นนะครับ ก็จะหมุนไปตามรัศมีวงล้อเช่นกันนะครับผม หมุนให้ดู นะครับ ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นควบคุมนะครับ เครื่องเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์นะครับตัวนี้เป็นปรับ ปรับโหมดเนาะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรพวกนี้ครับ ด้านล่างตัวนี้ก็เป็นระบบการขับขี่นะครับ ถ้าเรากดลงไปนะครับ กดที่หนึ่งนะครับนี่มันจะมี ฟังก์ชันแถบขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดนะครับ เราเรากดครั้งเดียวเนี่ยก็คือใช้ power mode ถ้ากดแช่ไว้นะครับ ใช้ eco mode เห็นไหมฮะตัวตัวจอแสดงเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราต้องกดแบบไหนนะครับ ฟังก์ชันนั้นถึงจะทำงานเนาะ กดครั้งเดียว Power Mode ทำงาน กดอีกครั้งหนึ่ง Power Mode ก็ยกเลิกครับ อันนี้ถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม Power Mode ก็จะเด้งกลับขึ้นมา โดยมีสัญลักษณ์ตัว Power นะครับพอกดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว Power ก็หายไปก็คือจะกลับมาเป็น normal mode โดยใช้ Eco Mode นะครับ ซึ่งถ้าเรากดให้ Power ขึ้นพร้อมกับ Eco ขึ้นนะครับ ก็จะใช้ Power Mode นะ รถก็จะพุ่งนะครับ แต่ถ้าเรากดให้มันหายไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Eco Mode นะครับผม แต่ถ้าต้องการให้ Eco Mode หายไปคือเรากดค้างไว้ที่ตัว Drive ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น normal mode แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ซึ่งปักแนะนำไว้ให้กด Eco Mode ไว้นะครับ เพื่อความประหยัดนั่นเองนะครับผม ตัวพวงมาลัยก็เป็นดีไซน์ที่เขาเรียกว่า two-tone เหมือนกันนะครับ มีคิ้วนะครับ สีบรอนซ์ตัดกับตัวนี้เป็นลักษณะของ piano black นะครับ สีดำเงา ตรงนี้เป็นสีบรอนซ์เหมือนกันนะครับ ดีไซน์ก็ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ต นะ มาดูที่ปัดน้ำฝนกันบ้างนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนสามารถตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็ ปัดน้ำฝนด้านหลังได้ด้วยนะครับ พร้อมกับฉีดน้ำฝนนะครับ ด้านขวาก็เป็นเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกหลังนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกหน้าด้วย นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม ก็เขาเรียกว่ามาครบ คุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอหน้าปัดเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำรีวิวแยกไว้แล้วนะครับไงก็ฝากเข้าไปดูได้นะครับ ตัวหน้าปัดนะครับมีแยกไว้แล้ว หน้าจอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ ยู เอส บี Bluetooth ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ ก็ ทำ รีวิวไว้แล้วนะครับ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ตัวตรงกลางครับ แอร์นะครับ จะมีลักษณะเหมือนกับตัว Smart นะครับ ก็คือเหมือนกัน ตัวนี้เป็นปรับลดความแรงของลมนะครับ ตัวนี้ก็อุณหภูมิ ส่วนตัวนี้สองตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ไม่ให้แอร์ไม่ให้อากาศจากข้างนอกเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ละลายฝ้าหลังนะครับ นี่ปิดแอร์ แล้วก็นี้ก็ auto นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม push start นะครับ ตอนนี้ Veloz ก็จะย้ายปุ่ม push start มา ตรงกลางคอนโซลแล้ว เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับ ซึ่งก็มีความไหลลื่นของตัวเกียร์นะครับ เวลาขับนะครับ ประกอบกับโหมดการขับขี่แบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะทำให้ช่วยขับขี่ได้ สะดวกสบายสนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเล่นแบบเป็น sequential ได้ก็คือเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับผมใครที่ชอบเชนเกียร์นะครับ ก็มาเล่นได้ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมีตัว เรียกว่า ปรับเกียร์ว่างนะครับ เวลาเราไปจอดซ้อนคันนะครับ ให้สามารถที่จะเลื่อนนะครับ ไปใช้เกียร์ว่างได้นะครับผม มาพร้อมกับตัวนี้ครับ เบรกมือไฟฟ้าและแล้วก็ระบบเบรกโฮนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ บอกเลยว่าทำงานได้ดีมากๆนะครับ เบรกโฮเนี่ยก็ทำรีวิวแยกไปแล้วนะครับลองเข้าไปดูเนาะ แล้วก็สองตัวการปลดล็อกนะครับ ตัวเกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้ก็ทำไม่ยากนะก็มีรีวิวด้วยนะครับ แยกแยกต่างหากนะครับลองไปดูนะครับผม อยู่ในช่องเนี่ยครับ Toyota รถดีโปรสุดคุ้มนะครับ ช่องนี้เลย ตัวนี้นะครับมีมาพร้อมกับตัว wireless charger ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็นแบบกันกันลื่นด้วยนะ ตัวนี้นะครับ เป็นวัสดุเป็นคล้ายกับยางนะครับ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยแค่นำโทรศัพท์นะครับ ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะ เอามาวางไว้นะครับ แล้วกดปุ่มตัวนี้นะครับ ให้ไฟติดนะครับนี่ครับแค่นี้ก็โทรศัพท์ก็จะชาร์จให้เราแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง จะปิดก็กดซ้ำลงไปครับ ตัวนี้ครับมาพร้อมกับที่พักที่พักแขนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวชาร์จนะครับ เป็นสายจุ๊บนะครับสองวัตต์ให้ด้วย ตรงนี้แอบอยู่นะครับ ในส่วนของตัวด้าน ด้านข้างทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีจุดนะครับ เสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จุดเสียบ เอ่อเขาเรียกว่าตัว สองจุดหนึ่ง จะมาให้ดูนะครับ เออเห็นไหมฮะ จะมี ยู เอส บี กับ สองจุดหนึ่ง แอมป์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็ ยู เอส บี เนี่ย ถ้าเป็นตัวจอนะครับ ก็สามารถที่จะต่อ อย่างที่บอกครับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้ก็ทำรีวิวแยกไว้แล้วนะครับ ลองไปดูนะครับ ในช่องนี้เลยนะครับ วัสดุภายในบักก็มองว่าเป็นวัสดุที่ตกแต่งได้ค่อนข้างที่จะดูเรียบนะครับ เรียบแล้วก็ดูสปอร์ตทันสมัยมากขึ้นนะครับ ตัวด้ามจับตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar นะครับ นี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เงานะครับผมจับแล้วก็ดูด้านๆมือนิดนึงก็คือกันลื่นนั่นเอง ด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเยอะเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันล่างก่อนนะครับ อันล่างตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้ให้กระจกนะครับสามบานที่ไม่ใช่บานฝั่งคนขับเนี่ยห้ามเอาลง ถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการปรับขึ้นลงของกระจกนะครับ ทั้งสี่บาน เฉพาะบานคนขับเนี่ยที่เป็นออโต้นะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวพับกระจกด้านข้างนะครับ คือถ้าเรากดพับไปด้านซ้ายนะครับ กระจกก็จะพับเห็นไหมฮะแต่ถ้ากดไปตรงกลางเนี่ย ก็จะเป็นระบบเขาเรียกว่ากลางและพับอัตโนมัติเมื่อเราล็อกหรือปลดล็อกรถนะครับ ส่วนถ้าด้านขวาเนี่ยเรากดปุ๊บนะครับ กระจกก็จะพับลงไปนะครับก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือปรับทิศทางของตัวกระจกนะครับ เลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาก่อนนะครับ เลื่อนตัวด้านบนนี้นะนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับทิศทาง ถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบ Safety Sense แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบ Safety Sense ด้วยนะสำหรับตัว Premium นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มไว้ปิดระบบ ที อาร์ ซี นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีกดเพื่อปิดนะ แต่ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะครับ ระบบจะกลับ on ใหม่ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ Pre-Crash Safety ก็คือเตือนก่อนการชน ตัวนี้นะครับกดเพื่อเปิดระบบทำงาน Auto High Beam นะครับ เมื่อกดแล้วเนี่ยนะครับ ระบบมันจะ on นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยดันไฟสูงนะครับ ไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ทำงานให้เองนะครับผมอ่า ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ แค่ปลายสัมผัสเองนะครับ ฝาโปรเปิดตัวนี้นะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้ ฝาน้ำมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านข้างคนขับตรงนี้ ทางขวานะ ข้างบนนะครับ มาดูที่ฝั่งหน้ากันบ้างนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ อ่า มีฝั่งคนนั่งด้านข้างให้นะครับ กระจก โอเค ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กว้างจริงๆนะครับ นั่งนี่ก็เหลือๆเลย นะครับ ซึ่งวัสดุเบาะนั่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นวัสดุ สามเฉียสามส่วนเลยก็คือมีทั้งหนังนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะ มีหนังตรงนี้ พร้อมด้ายสีขาวนะครับ จุดสัมผัสตรงนี้เป็นผ้า นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ สีเทาเนี่ยเป็นกำมะหยี่นะครับ สัมผัสนั่งแล้วสบายนะครับ ไม่อบนะครับ นั่งแล้วสบายอากาศระบายอากาศได้ดีนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของตัวเบาะตัวนี้นะครับ แล้วตัวเบาะออกแบบมาเนี่ยก็คือเป็นเบาะวิวนะครับ รองรับ ต้นคอของเราสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ แอร์แบ็กตัวนี้มาทั้งหมดหกลูกเลยนะครับ แอร์แบ็กมาหกลูกนะ ฟังไม่ผิดนะครับ แอร์แบ็กใน Toyota Veloz นะครับ มาทั้งหกลูกทั้งรุ่น Smart และรุ่นพรีเมียมนะครับ มาครบเลย โอเคครับ ด้านหน้านี้ก็รีวิวไปแล้วเนาะนะครับ ตัวนี้จะเป็น piano black สีเงานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนี้นะครับ ก็วัสดุนะครับของเขาเนี่ย ก็จะให้ดูในส่วนของตัวเบาะก่อนนะครับ เบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับพับได้นะครับ เป็นแบบ one touch นะครับ ก็คือแค่ดันตัวนี้ไปด้านหน้านะครับ เบาะก็จะเด้งนะครับ ไปให้แล้วนะครับ แบบนี้เลย นะครับผม แล้วตัวเอ่อในส่วนของตัวที่พับคอเนี่ยก็สามารถที่จะปรับยืดหดได้นะครับ โดยที่ต้องกดด้านข้างตัวนี้นะครับ กดลงก่อนนะครับ แล้วก็กดเบาะลง นะครับ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยนะครับ สามารถที่จะพับสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้โดยที่จะมีคานเหล็กนะครับ อยู่ทางด้านใต้ตัวนี้นะครับแค่ดึงขึ้นนะครับแล้วก็สไลด์ ไปได้แล้ว ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะสไลด์เข้าสไลด์ออกนะครับ เพื่อเพิ่มเนื้อที่ ของในส่วนตัวห้องโดยสารเนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปนั่งดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง พอนั่งแล้วนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่า ปรับเนี่ย พอเราสไลด์ถอยหลังลงมานะครับ ก็มีเนื้อที่ในการนั่งเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหลือเกือบคืบเลย เพราะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ เหลือเยอะเลยครับ ถ้าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับ ลูกค้าที่ท่าน ตัวสูงๆตัวใหญ่นะครับ ก็นั่งได้สบายเหลือๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปรับได้หลายระดับนะครับ ซึ่งการพับเบาะเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำรีวิวการพับเบาะไว้เจ็ดแบบ แล้วอยู่ในช่องเนี่ยครับ โตโยต้ารถดีโปรสุดคุ้มเรียบร้อย เข้าไปดูวิธีการพับเบาะกันได้นะครับ ก็ บอกเลยว่าการพับเบาะเนี่ย create มากๆนะครับ ที่ Toyota เขาคิดขึ้นมา ตรงนี้ครับมีที่วางแก้วน้ำหลายที่เลย มีตรงนี้หนึ่งที่นะครับ ด้านข้างด้านข้างตรงนี้นะครับ สามารถวางขวดน้ำได้ ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะวางได้นะครับ แก้วน้ำนะครับ เดี๋ยวด้านนู้นก็เช่นกันนะครับ แค่แถวสองเนี่ยมีตำแหน่งในการวางขวดน้ำและแก้วน้ำในประมาณห้าที่ ครับมาพร้อมกับนี่ครับ ที่ใช้แบบ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี เนี่ยสองตำแหน่งนะครับ วัสดุนะครับในส่วนตัวเบาะเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตรงด้านข้างตัวนี้ ตรงกลางตัวนี้จุดสัมผัสของเราเนี่ยจะเป็นผ้านะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับผ้าเนี่ยข้อดีของเขาก็คือสามารถที่จะระบายอากาศได้ดีนะครับ ไม่ร้อน นะครับ จุดสัมผัสตัวนี้ที่เป็นตัวพักคอเนี่ยก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะครับ โดยที่เดินด้ายสี สีเทานะครับ โอเคนะครับ มาดูแอร์กันบ้างนะครับ แอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นแอร์ที่สามารถที่จะปรับนะครับ เป็นแบบ manual ได้ตัวนี้นะครับ เร่งได้สามระดับ นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่ เอ่อเขาเรียกว่าทิศทางการเป่าของลมนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับทิศทางการออกของลมได้ นี่ฮะซ้ายขวาได้นะครับ ดูใกล้ๆปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซึ่งแอร์ตัวนี้นะครับก็แรง นะครับ แรงจนไปถึงด้านหลังเลยนะครับ โดยที่การพับขึ้นแบบนี้นะครับ จะให้แอร์เนี่ยพัดผ่านหัวแถวสองไปด้านหลังนะครับ แต่ถ้าลงมาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบางส่วนเนี่ยที่ลงมาแถวสองตัวนี้ ซึ่งความเย็นนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของด้านหน้าตัวรถนะครับ ในการ ปรับนะครับ ก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะภายในนะครับ ก็ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับตัวพรีเมียมรุ่นนี้นะครับ เหลือเยอะมากๆ เดี๋ยวไปดูแถวสามกันครับว่านั่งได้จริงไหมนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าเนี่ยถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าแถวสามด้านหลังเนี่ย นั่งได้จริงหรือเปล่านะครับทำมาเฉยๆหรือไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมานั่งให้ดูนะครับ วิธีพับนะครับ แถวสามนะครับ ก็คือให้เรานำแถวสองลงมาก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จะดันขึ้นแบบทางนี้ก็ได้นะครับ หรือเปิดฝาท้ายด้านหลังรถนะครับ เพื่อที่จะดึงเชือกด้านหลังขึ้นไปก็ได้ครับ ทำได้หลายแบบนะครับในการพับเบาะแถวสามครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่งกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็มาอยู่เบาะแถวสามแล้วนะครับ มาพูดถึงวัสดุกันก่อนแล้วกันนะครับ วัสดุของตัวเบาะแถวสามเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นผ้านะครับ เป็นผ้านะครับ ซึ่งเป็นผ้าทั้งหมดเลยนะครับ ผมจุดสัมผัส ที่พักคอเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะครับ นี้ ซึ่งตัวเบาะแถวสามเนี่ยสามารถที่จะปรับเอนนะครับ ลงไปได้อีก ทำยังไงนะครับ ก็คือดึงตัวสายตัวนี้นะครับ ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับเอนลงไป นะครับ เพราะการปรับเอนเนี่ยทำให้ การนั่งของเราด้านหลังเนี่ย ไม่ปวดหลังนะครับ คือบางทีจะมีลูกค้าสอบถามมาเยอะว่านั่งได้จริงไหมนะครับ แล้วก็นั่งแล้วจะปวดหลังหรือเปล่านะครับผม ก็ไม่ปวดหลังนะครับ ปรับเอนได้ แล้วก็พอนั่งแล้วเนี่ยนะครับ จะเหลือนะครับในส่วนตัวเพดานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เกือบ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 ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับจากหัว ก็ทำให้นะครับมิติการมองเห็นของเราเนี่ยกว้างขึ้น ครับไม่มึนหัวนะครับไม่เวียนหัว แอร์ด้านหลังนะครับจากแถวสองมาถึงเนี่ย บอกเลยว่าถึงนะครับนี่ครับ ถึงเลยนะครับ เหลือๆเลยนะครับสบายมาก แล้วก็มาพร้อมกับตัวชาร์จนะครับตัวนี้ ด้านหลังด้วยนะครับจะมี ที่ชาร์จให้ด้วยนะครับ สิบสองวัตต์นะครับตัวนี้ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยซ้ายและขวา นะครับ นั่งสบายครับบอกเลยว่าเหลือๆเลยนี่ นั่งได้ปรากฏว่าถ้าสบายๆก็มาสักหกคนนะครับ ถ้าจะไปเปลี่ยนว่าเจ็ดคนนั่งตรงกลางตรงนี้นะครับตรงแถวสอง มาพร้อมกับตัวนี้ครับมีสายเบลต์ให้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับ ขับแล้วนั่งแล้วปลอดภัยแน่นอนนะ โอเคครับก็จะมาเล่าเรื่องอีกนิดอีกนิดนึงก็คือความปลอดภัยของเขานะครับ นอกจาก แอร์แบ็ก หกลูกแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับระบบเซ็นเซอร์เบรก บี เอ ระบบช่วยกระจายในเบรก อี บี ดี นะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับระบบช่วยการเข้าโค้งการทรงตัว วี เอส ซี แล้วก็ระบบช่วยลงทางลาดชัน เอช เอ ซี นะครับ โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ คือจะบอกว่าความปลอดภัยของเขาเนี่ยมาครบมากนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของระบบ Safety Sense ให้ด้วยพวกเตือนก่อนการชนเตือนออกนอกเลนนะครับระบบ บี เอส เอ็ม เตือนมุมอับเซ็นเซอร์ถอยหลัง ครับโอ้ใส่มาเต็มเลยครับ สำหรับตัวพรีเมียมรุ่นนี้นะครับว่าคุ้มค่ามากสำหรับตัว พรีเมียมราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ซึ่งจะแพงกว่า ตัว รองท็อปอย่างตัวสมาร์ทเนี่ย แปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูภายนอกรถกันนะครับ ด้านหลังนะครับพอเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นที่เก็บของนะครับเล็กๆนะครับ ถามว่ากว้างไหมก็ประมาณสักครึ่งครึ่งได้นะครับมี ใต้นี้มีอะไรบ้างมาเปิดดูกันนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นชุดแม่แรงถอดล้อนะครับกับปุ๊บครับ ตัวนี้เนี่ยเขาออกไว้นะครับเป็นเป็นรถเทปเนาะ แล้วก็ด้านล่างนี่อาจจะเป็นยางอะไหล่นะครับอยู่ด้านล่างตัวนี้ ครับผมตัวนี้เป็นยางอะไหล่ ซึ่งก็บอกเลยว่าที่เก็บของค่อนข้างมิดชิดนะครับ พอเวลาเราพับเบาะแถวสามไปแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้จะสามารถใช้ได้หมดเลย ครับวิธีการพับก็ดึงตัวนี้ครับขึ้น ให้ดึงขึ้นแล้วก็จุดไปด้านหน้าแค่นี้เอง นะครับง่ายๆแค่นี้ ก็มีรีวิวการพับเบาะอยู่เนาะนะครับไงฝากเข้าไปดูกันนะครับในช่อง Toyota รถดีโปรสุดคุ้มนี้นะครับ ไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Veloz นะครับ หนึ่งจุดห้า Premium นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ นั่งได้ทั้งครอบครัวเลย พับเบาะได้หลายแบบเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามเข้ามาเลยนะครับ ที่ช่อง Toyota รถดีโปรสุดคุ้มนะครับ หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นมาได้เลยนะครับ กับเซลล์ปลั๊กนะครับผม ยังไงวันนี้ปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าจะมี อะไรนะครับ สงสัยสอบถาม ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวปจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ แอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ปขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว Veloz นะครับ หนึ่งจุดห้า Premium รุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับ